ฮัลโหล กลับมาพบกับเฟิร์นเองอีกแล้วนะคะ เราห่างหายกันไปแบบนานมาก วันนี้มาถึงอาทิตย์สุดท้ายของการเป็นปี 5 แล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก จะพยายามอธิบายแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาต่างๆให้ มีคนแอบมอง และเราก็มาถึงโต๊ะของเฟิร์นเอง ซึ่งตอนนี้มันรกมาก
I ain't never been a hating type. Baby, love me on sight. And yes, you know I can't stay tonight, but I put Henny on ice. And yeah, we really getting faded, right? Yeah, girl, I'm tryna feel nice. And all this music, I'm taking flight. Yeah, everything.
หนูว่าเป็นเพราะคุณลุงไม่กินแน่เลยอะ
มันเหมือนมีนูนๆออกมาใช่ไหมคะ สัมภาษณ์คุณลุงค่ะ คุณลุงเด่นนะคะ คุณลุงเด่นรู้สึกยังไงบ้างกับการขูดหินปูนกับนิสิต
ก็น่ารักดีทุกอย่าง ทำเรียบร้อยสะอาด
อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า complete case กับคุณลุงแล้ว คุณลุงแบบขูดหินปูนกับหนู แล้วก็คุณลุงก็มาอุดฟันกับหนูบางซี่ด้วย ก็ดีใจมากๆที่คุณลุงมาเป็นคนไข้นะคะ คุณลุงบ๊ายบายหน่อย
Yeah, everything feel right. I ain't really into popping off, cause bragging ain't my type. Finna put a Benz in my parking lot, and my brother shoot, they don't fight. So we don't really sit and just talk a lot. Don't think I had an off night. She see me sliding that parking lot. Off white. And I really don't say a lot. They heard know what I did. Can't wait until a nigga drop the top. Thinking about how I live.
คุณเตยทำอะไรคะ
ถอนฟัน
อ๋อ วันนี้ถอดฟัน คุณเตยเย็บแฟ้มเลยนะคะ
อืม ทำอะไร
หน้าคนไม่ชอบทำเด็ก ใครที่ได้เด็กร้องไห้นะคะ ก็จะต้องเข้ามาอยู่ในห้องนี้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะคุณอา ได้เด็กร้องไห้หนึ่งอัตรา ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งฟุ้งกระจาย ส่วนฝั่งข้างนอกอาจจะเป็นแบบพวกชาร์จธรรมดา ชุบผ้าก๊อซรอ อันนี้นะ ได้ ใส่ฟันแล้วก็เสร็จกลับบ้านแล้ว นะพี่หมอขอเป่าปากอย่าจับนะคะ จับเดี๋ยวมันหลุด ฉีดน้ำนะ เย็นๆค่ะนิดเดียวนิดเดียวหันหน้าตรงๆน้ำจะได้ไม่หกใส่หน้า ไม่มีอะไรเก็บเลย ไม่ต้องเมมปากไม่ต้องเมมปากเดี๋ยวเจ็บ มีเสียง เปิดคอนเสิร์ตอยู่เลย เดี๋ยวไปดูเพื่อนไหมว่าโตกว่าหนูหรือว่าพี่หมอขนตายาวไหมหนูขนตาพี่หมอขนตายาวไหม นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
นิดนึงนะคะ ตึงตึงไม่ได้เจ็บอะไรไม่ได้เจ็บอะไร ตึงไม่ได้กดอะไร
แล้ว วันพรุ่งนี้ สวยงาม เราบีมาเลือกของเล่นเร็ว เลือกของเล่นเร็ว นี่ไหมอันนี้ไหม เป็นน้องผู้ชายเอาไหมโอเคเย่น้องเอาแล้ว บ๊ายบาย เก่งมากเก่งมาก
Somebody
เพื่อนเพื่อนฮัลเลฮัลเลวงกาเฮเลเลเลวงกาจินนี่จะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งคือจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบาตาย ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกันเฮ้ยเฮ้ย สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนนั่งรูปเทียนที่ต่อ หวังพรจากบุญหลวงพ่อ บุญบานก็ความรักยังยืนอย่าไปอย่าไป ว่าเธอเทเอาเพื่อนเพื่อน
Life is harder than I like to think, but it's easy when you're by my side. No point in calling, you just have to see the fundamentals of our love tonight.
คือเวลาที่เรา waxing พวกนี้เราก็จะเห็นรูปร่างของฟัน
ค่ะ
ยิ่งถ้าฟันมันเป็นเหมือนกับ space หลายๆอัน แล้วเฟิร์นมองภาพในหัวไม่ออกเราก็ควรที่ต้องพิมพ์ปากออกมา
ค่ะ
แล้วก็มา waxing ใช่เราก็จะได้เห็นว่าซี่นี้มันจะต้องเติมอีกกี่มิลกี่มิลอะไรพวกนี้ครับกับ2เวลาที่เรา waxing เนี่ย ก็คือเราสามารถให้คนไข้ดูฟันของเขาออกมามันจะเป็นประมาณไหนครับ
Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like
มีล็อกของมันไหมคะ แต่ว่าตรงอื่นนะที่พี่กอด้วยอะค่ะ พี่จะกอเบา เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็น error อะจากแบบตอนถอดใส่อะแถวๆเนี้ยแต่ตรงเนี้ยมันไม่มี error เพราะว่าลิ้นกับแก้มมันเข้ามาไม่ได้อันเนี้ยคือรอยกดชัวร์ๆนึกออกไหมตรงข้างบนตรงเนี้ยแต่ว่าตรงขอบตรงเนี้ยถ้าเราไม่ได้ระวังมากห้ามไปกอ
อันนี้ก็คือคนไข้ฟันปลอมของหนูนะคะ คุณลุงโชว์ฟันหน่อย ตอนนี้ก็คือมีฟันเต็มปากแล้ว ใช้งานได้ดีไหมคุณลุง ถ้าไม่นับเจ็บ <laughs> ตอนนี้ก็คือมาแก้เจ็บกันอยู่ค่ะ มันจะต้อง recheck ไปประมาณสัก 3-5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 3 ของคุณลุง แล้วก็ขอให้ครั้งหน้าหายเจ็บนะคะ ขอบคุณค่ะคุณลุง
Make a move, my love. You when I wake.
อ๋อหลังจากนี้โอเคค่ะ
You when I wake up, I feel empty, not beside you. My whole life been searching just to
สวัสดีค่ะนี่เป็นคุณป้าที่ทำอุดฟันนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่อุดฟันเพราะว่าคุณป้าทำฟันปลอมแล้วก็
ทำหลายอย่าง
ครอบฟันใช่ทำหลายอย่างมากคุณป้าก็แบบผ่านทุกอย่างมากับหนู ขอบคุณคุณป้านะคะคุณป้ารู้สึกไงบ้างที่ได้อุดฟันกับนิสิต
ก็ภูมิใจนะจะได้ช่วยเหลือน้องแล้วก็
โอเคค่ะ
ให้เป็นเหมือนเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
น้องก็ได้ทดลองทำจะได้ชำนาญ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Killing time, we got nowhere to be. You sending messages I can't ignore. No contemplating, come here close to me. I'm bored at home, can't leave the house no more. But I've been
มาถึงวันสุดท้ายแล้ว คือจริงๆอาทิตย์นี้มันมีทั้งหมด 5 วัน แต่ว่าวันศุกร์มันจะเป็นวันแม่ ซึ่งโรงเรียนเฟิร์นก็หยุด แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่งานทำคลินิกเด็ก ซึ่งมันเหมือนเดิม มันไม่ได้มีอะไรต่างจากวันที่เราทำเด็กมากนะเฟิร์นก็เลยจะขอปิด vlog วันนี้เลย ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่แบบจะจบปี 5 แล้ว เดือนหน้าก็จะเป็นปี 6 ซึ่งเดือนหน้าก็จะเป็นพวกแบบเรียนทางนั้นเลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I love you, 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 I love you.